การประกอบการรับจ้าง มอเตอร์ไซค์รับจ้างแท็กซี่ลูกจ้างรายวัน รายสัปดาห์ ปัจจุบันนั้นเราเห็นใจนะครับท่านถูกเอารัดเอาเปรียบจากกลุ่มนายทุนและผู้มีอิทธิพล โดยอาศัยช่องว่างการกระทำผิดกฎหมายหรือการให้บริการนอกระบบเรียกเก็บค่าคุ้มครองต่างๆสร้างความเดือดร้อนกับผู้หาเช้ากินค่ำวันนี้เราอยากจะให้มีการร่วมมือกันในการจัดระเบียบ เพราะฉะนั้นเราต้องการแก้ไขให้เกิดความเป็นธรรมเกิดความถูกต้องในการประกอบอาชีพไม่ต้องการให้มีอิทธิพลกลุ่มมาเฟียต่างๆไม่ว่าจะสีไหนนะครับไม่ต้องการให้เข้าไปข่มขู่ฉกฉวยประโยชน์
คือแท็กซี่เรียกแล้วปฏิเสธ หมายถึงว่าไม่ไป ช่วงเวลาประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 4 โมงเนี่ยเขาบอกจะไม่ไปเลยไปไหนก็ไม่ไปแต่ไฟเขายังเปิดว่าว่างอยู่อันนี้เราจะทำให้เราเสียอารมณ์มากรถตู้บางคันมันก็ถ้าเต็มแล้วมันก็ยัดเข้าไปอีกคือ
แออัด
ฟิก14ที่นั่งก็ใส่16 17มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ก็บางครั้งเรามีธุระเร่งด่วนใช่ไหมคะ แต่มันไม่ไกลนะเขาก็บอกว่าเท่านู้นเท่านี้เรารีบเราก็ต้องไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะเราก็ต้องยอมใช่ปกติแค่ไม่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าถ้ารีบก็คือ เราต้องเพิ่มค่าโดยสารก็ไปให้อะไรประมาณ
นี่เป็นปัญหาส่วนใหญ่ที่ผู้โดยสารโดยเฉพาะคนกรุงมักเจอเป็นประจำเมื่อต้องใช้บริการรถสาธารณะทั้งที่เป็นผู้จ่ายเงินเพื่อใช้บริการแต่กลับได้รับบริการที่ไม่คุ้มค่าเงินและยังต้องเสี่ยงกับอันตราย จากสถิติเรื่องร้องเรียนผ่านศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารสาธารณะ 1584 พบว่าปัญหาที่ได้รับการร้องเรียนมากที่สุดคือการปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารรองลงมาเป็นเรื่องการแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพและขับรถประมาทหน้าหวาดเสียวแม้ผู้กระทำผิดจะถูกปรับและลงโทษแต่เรื่องร้องเรียนเหล่านี้กลับยังไม่ลดลงผู้ประกอบการบางรายฉวยโอกาสโกงราคากันซึ่งหน้าหรือบางแห่งก็เป็นคิวรถเถื่อน รถโดยสารสาธารณะที่ต้องเร่งมีการจัดระเบียบในขณะนี้นะคะก็คือรถแท็กซี่รถตู้และรถจักรยานยนต์รับจ้างค่ะเพราะนอกจากจะมีปัญหาเรื่องของการโกงค่าโดยสารแล้วนะคะยังทำให้รถติดและที่สำคัญค่ะมีการแอบแฝงเข้ามาให้บริการของคิวเถื่อนนะคะทำให้ผู้โดยสารนั้นมีความเสี่ยงที่จะได้รับอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินโดยที่ไม่มีใครรับผิดชอบค่ะ ระบบรถสาธารณะของไทยจึงจำเป็นต้องได้รับการจัดระเบียบใหม่เพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับผู้โดยสารและต้องทำควบคู่ไปกับการดูแลผู้ประกอบการหรือผู้ขับขี่รถรับจ้างเหล่านี้เพราะต้องไม่ลืมว่าพวกเขาเหล่านี้ก็ประสบปัญหาค่าใช้จ่ายเช่นกันบางรายเช่ารถวิ่งได้ผลตอบแทนไม่คุ้มค่าโดยสารที่ได้
ทำไมปฏิเสธผู้โดยสาร ก็ต้องตอบว่าที่ปฏิเสธก็เพราะอยากได้เงินแหละครับจริงๆแล้วไม่อยากรับอย่างสมมติก๊าซจะหมดเนี่ยอย่างสมมติเราวิ่งไปตามเส้นทางเนี่ยผู้โดยสารโบกเนี่ยถ้าไปตามเส้นทางที่เราจะไปเติมก๊าซเราก็สามารถที่รับได้ แล้วก็มันก็เป็นรายได้ของเราที่จะไปเติมก๊าซได้ด้วยใช่ไหมครับ
ที่สำคัญการกำจัดมาเฟียที่มาหากินกับการคุมหรือจัดคิวรถสาธารณะก็ต้องรีบจัดการ บางรายต้องยอมจ่ายส่วยให้กับผู้มีอิทธิพล เพื่อให้เดินรถได้ราบรื่น จึงจำเป็นต้องจัดระเบียบและลงทะเบียนใหม่
ทำอย่างไรที่เราจะทำการรวบรวม ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยจดทะเบียนให้เป็นการถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพื่อสะดวกในการควบคุมในการดูแลนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
การเข้ามาจัดระเบียบรถสาธารณะต่างๆ เหล่านี้ นอกจากจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารที่จ่ายภาษีให้กับประเทศแล้ว ยังช่วยลดปัญหาการจราจรแออัดและติดขัดในกรุงเทพมหานครได้ด้วย แต่มาตรการจัดระเบียบเหล่านี้ควรต้องทำต่อเนื่องระยะยาว จนทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนสำนึกที่จะอยู่ในกฎระเบียบกรอบเดียวกัน
สวัสดีครับพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมภัทร จึงกานต์กุลนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเมื่อสักครู่นี้รายงานที่ท่านได้รับชมรับฟังไปก็คือภาพรวมของปัญหาทั้งหมดสำหรับระบบคมนาคมขนส่งในบ้านเราที่เกิดขึ้นในแง่ของใจความหลักใหญ่ภาพรวมว่าที่ผ่านมาเราเจอปัญหาอะไรกันบ้างในแง่ของการขนส่งต่างๆโดยเฉพาะบริการสาธารณะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถตู้รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือว่ารถแท็กซี่ที่มีทั้งหลายปัญหาก่อนหน้านี้การเรียกค่าโดยสารเกินราคาการปฏิเสธผู้โดยสารหลากหลายปัญหาเหล่านี้ครับนับจากวันนี้ไปทางคสช.นั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องมีการแก้ไขเดินหน้ายกเครื่องกันทั้งระบบและได้มอบหมายให้กระทรวงคมนาคมเป็นแม่งานหลักสำหรับเรื่องนี้นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยว่าสิ่งที่กระทรวงคมนาคมกำลังปฏิบัติการอยู่ในขณะนี้เพื่อจะปฏิรูประบบบริการสาธารณะนั้นมีอย่างไรกันบ้างเราอยู่กับทางท่านปลัดกระทรวงคมนาคมครับคุณสมชัยศิริวัฒนโชคสวัสดีครับท่านปลัดครับ
สวัสดีครับ
พูดถึงเรื่องของบริการรถสาธารณะมันก็มีหลายประเภทนะครับแต่ว่าดูเหมือนที่จะเน้นหลักๆช่วงนี้นี่น่าจะมี3บริการรถสาธารณะด้วยกัน
ครับ
รถตู้มอเตอร์ไซค์แล้วก็ ในส่วนของทางแท็กซี่ด้วย
แท็กซี่ ใช่ครับ
ครับมีแนวทางอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้
ครับเรียนอย่างนี้นะครับว่าบริการสาธารณะสำหรับรถ3ประเภทนี้นะครับเป็นบริการที่ประชาชนใช้บริการอยู่ค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
นะครับผมขออนุญาตเริ่มที่รถตู้ก่อนกันแล้วกันว่ารถตู้เนี่ยที่เป็นรถสาธารณะวิ่งระหว่างจังหวัดนี่นะครับเป็นรถที่ประชาชนได้รับความนิยมมากในขณะนี้ มีขณะนี้เป็นรถที่ร่วมกับบขส.อยู่ประมาณ 5,000 กว่าคัน ทั่วประเทศนะครับเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ เป็นรถที่เดินร่วมกับขสมกอยู่อีก 5,000 กว่าคัน และเป็นรถที่วิ่งอยู่ระหว่างจังหวัดอีก 3,000 กว่าคัน รวมแล้ว 10,000 กว่าคัน
รวมกันหมื่นกว่าเยอะเหมือนกันนะครับ
10,000 กว่าคันครับผม แต่อาจจะมีรถที่ไม่ถูกต้องกฎหมายเป็นรถเถื่อนนี่อีกประมาณสัก 2,000 กว่าคันในเบื้องต้นข้อมูลเบื้องต้นนี่นะครับ รถเหล่านี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นมาขณะนี้เอาง่ายๆในกรุงเทพมหานครที่ขณะนี้กำลังจัดระเบียบกันอยู่คือที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของการจราจรที่จอดรถเหล่านี้เป็นต้น เพราะว่าจะไม่มีที่จอดแล้วทำให้ปัญหาตรงนั้นเกิดเป็นเรื่องการจราจรมาโดยตลอดเวลา
อนุสาวรีย์ชัยรถติดตลอดเวลา
ใช่ครับเป็นอัมพาตเลย
ครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ได้มีการแก้ปัญหากันไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ทราบว่าทางคณะคสช.ได้มอบหมายให้กองทัพภาคที่ 1 เข้ามาร่วมจัดระบบตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นก่อนหน้านั้นเนี่ยทางบขส.เนี่ยได้รับมอบหมายให้ไปจัดพื้นที่จอดรถที่อนุสาวรีย์ชัยคือบริเวณใต้ทางด่วน2ฝั่ง
ครับ
ร่วมกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ครับ
ก็ทำไปได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
คิดว่าถ้าตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีครับที่ทางกองทัพได้เข้ามาช่วยดูแล
ครับแล้วจะมีการจัดระเบียบลงทะเบียนผู้ให้บริการรถตู้สาธารณะทุกคันให้อยู่ในระบบทั้งหมดด้วยไหม
นะครับ ใช่ ใช่ครับถ้าเรามีสถานที่ตรงนั้นเรียบร้อยเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราจะต้องมีเจ้าหน้าที่ของบขส.เข้าไปดูแลจัดระเบียบการลงทะเบียนจะมีเจ้าหน้าที่ของกรมการขนส่งทางบกไปดูแลในเรื่องการเข้าออกรถเป็นยังไงบ้างเหล่านี้เป็นต้นครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้ถ้าจัดระเบียบได้ก็จะเกิดความเรียบร้อยจะไม่เกิดปัญหาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ
ครับ เรื่องของราคาค่าโดยสารที่มันไม่ค่อยมีมาตรฐานนี่เป็นปัญหาของรถตู้โดยสารด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับรถตู้โดยสารจะมีปัญหาก็คือเรื่องค่าโดยสารจะมีการเก็บเกินราคา
ครับ
เรื่องความเร็วของรถนี่ค่อนข้างจะขับเร็วกันมากเกินไป
รูดปราดมากเลย
ครับกิริยามารยาทเหล่านี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ต้องมีการแก้ไขปรับปรุงด้วยเช่นกันซึ่งตรงนี้เนี่ยได้มอบหมายให้ทางกรมการขนส่งทางบกได้กวดขันดูแลอยู่แล้ว
<laughs> หลายคัน ครับ ครับ
ขณะนี้ได้ติดตั้งระบบ GPS กับรถตู้ทุกคันนะฮะจะ
เป็นข้อบังคับเลยหรือเปล่าครับ
เป็นข้อบังคับเลยนะครับจะต้องติด GPS กับรถตู้ทุกคัน
ครับ ครับถ้าอย่างนั้นการโดยสารด้วยรถตู้สาธารณะน่าจะมีความปลอดภัยมากขึ้นจากเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้
ใช่ครับ
จากรถตู้ครับเรามาเรื่องที่2คือรถแท็กซี่กันบ้างหลายคนยังบ่นว่าทุกวันนี้แท็กซี่ไทยเนี่ยไม่ค่อยรับผู้โดยสาร
ครับ
ยังเป็นปัญหาเดิม
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ปัญหาใหญ่ๆหลักๆของแท็กซี่ในกรุงเทพก็คือการปฏิเสธไม่รับผู้โดยสาร
ครับ
มาอันดับหนึ่งแล้วก็เรื่องของการไม่ใช้มิเตอร์มาอันดับสองนี่นะครับค่อนข้างจะเป็นปัญหาอยู่แล้วก็การจอดเกะกะกีดขวางการจราจรเหล่านี้เป็นต้น ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันก็มีสาเหตุมาหลายอย่างนะฮะ เพราะว่าพอปรากฏว่าช่วงที่กรมการขนส่งทางบกไปตรวจจับกันเยอะๆเนี่ย ผู้ประกอบการก็บอกคนขับรถก็บอกว่าก็ค่าโดยสารมันไม่คุ้มต้นทุนอย่างนี้เป็นต้น
ก็ต้องเห็นใจเขาเหมือนกัน
ครับก็เห็นใจในแง่นี้
ครับ
ซึ่งขณะนี้ทราบว่าทางกรมการขนส่งทางบกกำลังเร่งดู ต้นทุนเรื่องค่าโดยสารอาจจะมีการปรับมิเตอร์ที่เหมาะสมกับความเป็นจริง
อาจจะมีการปรับอัตรามิเตอร์เหรอฮะ ครับ
ข้อมูลขณะนี้กรมการขนส่งทางบกกำลังดำเนินการอยู่ครับ
ครับถ้าเกิดว่าในแง่ของอัตราค่าโดยสารมิเตอร์แท็กซี่เนี่ยมีการปรับขึ้นมา
ครับ
ข้อเหตุผลในการอ้างว่าจะไม่รับผู้โดยสารนี่น่าจะฟังไม่ขึ้น
ฟังไม่ขึ้นใช่ครับใช่ครับตรงนี้ก็จะต้องกวดขัน ดำเนินการกันตามกฎหมาย
ครับแล้วปัญหาที่คนขับแท็กซี่บางคนบอกว่าไปอย่างนี้เนี่ยไกลพอสมควรขอไม่ใช้มิเตอร์ขอเหมาไปก็แล้วกันอันนี้ก็เจอบ่อย
ก็ ครับอันนี้ก็เป็นความผิดเช่นกันครับทำไม่ได้เพราะว่าในการคิดค่าโดยสารตามมิเตอร์เนี่ยเขาจะบวกเรื่องระยะทางไกลอะไรให้ไปเรียบร้อยอยู่แล้วในมิเตอร์ตรงนั้น
ครับ
เขาคำนวณให้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับแต่เรื่องนี้ผมย้ำกับท่านผู้ชมว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงคมนาคมเนี่ยเห็นความสำคัญและความมีปัญหาของทั้งผู้โดยสารและก็ผู้บริการคนขับแท็กซี่อู่ต่างๆด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องหาทางช่วยเหลือทั้งสองฝ่ายทุกฝ่ายไปด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับดูทั้งระบบครับ
ดูทั้งระบบเลยนะครับเอาละครับจากเรื่องแท็กซี่มาถึงเรื่องวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างกันบ้าง
ใช่ครับ ครับก็เรียนอย่างนี้ครับว่าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยขณะนี้ตัวเลขก็คือมีแสนต้นๆทั่วประเทศไทยนะครับแต่เอาเฉพาะในกรุงเทพที่เป็นปัญหาเนี่ยมีอยู่ประมาณ 50,000 กว่าคันมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ครับ
4,000 กว่าวิน
ครับ
ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของค่าโดยสาร นะครับแล้วก็ในเรื่องของ กิริยามารยาท แล้วก็ในเรื่องของการจอดเกะกะกีดขวางการจราจรเหล่านี้เป็นต้น
ครับ
นะครับเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็กำลังแก้ไขในเรื่องของ การเก็บค่าโดยสารด้วย ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เกิดช่วงเทศกาลหรือฤดูเทศกาลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องมีความจำเป็นต้องรีบด่วนในการเดินทางก็จะเก็บค่าโดยสารเกิน
ครับ
เหล่านี้เป็นต้นครับขณะนี้กรมการขนส่งทางบกก็ได้สำรวจจำนวนวินทั้งหมดแล้วก็มันจะมีปัญหาต่อเนื่องไปในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้เป็นจดมอเตอร์ไซค์รับจ้างแต่เอามาวิ่งด้วย
วินเถื่อนนี่มีอยู่เยอะไหมครับทุกวันนี้
วินเถื่อนยังมีอยู่อีกเยอะครับขณะนี้ตั้งกันขึ้นมาค่อนข้างง่าย
ครับ
แล้วก็เกิดปัญหาการร้องเรียนขึ้นมาระหว่างวินเถื่อนที่บอกว่าอยากจะเข้ามาเป็นวินที่ถูกต้องก็จดทะเบียนไม่ได้ไอ้วินที่ถูกต้องก็บอกไม่ได้เพราะว่าคุณยังไม่มีที่ที่จอดที่ถูกต้องอะไรเหล่านี้เป็นต้น
ครับ ครับ
ขณะนี้กรมการขนส่งทางบกก็กำลังดูเรื่องเหล่านี้อยู่
พูดถึงเรื่องการยกเครื่องระบบบริการสาธารณะทุกประเภทที่เราคุยกันไปเนี่ย
ครับ
ทางกระทรวงคมนาคมหวังว่าสักประมาณเวลาเท่าไหร่ถึงจะเริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรมครับ
ผมมองดูอย่างนี้นะครับว่าตรงเรื่องระบบเหล่านี้เนี่ยที่ผ่านมามีการจัดระบบกันค่อนข้างไปเยอะพอสมควรแล้วนะทั้งรถตู้ทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถแท็กซี่เนี่ย
ครับ
ผมเชื่อมั่นว่าณโอกาสตรงนี้เนี่ยเมื่อทางคณะคสช.ได้ให้ ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้แล้วก็มอบให้ทาง ทัพภาคที่1นี่นะฮะมา ลงมาดูช่วยกันแก้ไขยังไงคิดว่าการแก้ไขเหล่านี้น่าจะได้ผลโดยเร็วขึ้นนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถตู้หรือรถมอเตอร์ไซค์หรือรถแท็กซี่ก็ตาม
ครับ
น่าจะได้ผลรวดเร็วขึ้น
ผมขอทิ้งท้ายสำหรับรายการของเราวันนี้เรื่องของโครงการลงทุนขนาดใหญ่ของกระทรวงคมนาคมซึ่งมีความสำคัญกับยุทธศาสตร์ของประเทศโดยเฉพาะหลังจากยุค AEC เนี่ยนะครับ โครงการตอนนี้เรื่องของรถไฟรางคู่รถไฟความเร็วสูงหรือว่าอะไรต่างๆตอนนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างที่ประชาชนคนไทยควรจะทราบครับท่านปลัด
ครับเรียนอย่างนี้ครับว่าในเรื่องโครงการของกระทรวงคมนาคมที่จะต้องเดินหน้าต่อไปนี่นะครับขณะนี้ก็ยังทำแผนงานโครงการสำคัญสำคัญอยู่
ครับ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ล่าสุดเนี่ยเราก็ได้รับนโยบายจากทางคณะฝ่ายเศรษฐกิจนะครับของทางคณะคสช.ให้ไปดูในเรื่องของความจำเป็นเร่งด่วน ความเหมาะสมของโครงการความพร้อมของโครงการแล้วก็ความทั่วถึงเหล่านี้เป็นต้นอันนี้เป็นมาตรการที่ควรจะต้องออกมาก่อน
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากนั้นแล้วเนี่ยผมเรียนเป็นคร่าวๆกว้างๆกันแล้วกันเช่นระบบทางรางนี่นะครับ ก็ได้มอบหมายให้ไปดูในเรื่องของรถไฟทางคู่
ครับ
ซึ่งจะมีความจำเป็นที่จะต้องเชื่อมโยงภายในประเทศ ให้การขนส่งคน
ครอบคลุมทุกพื้นที่ให้มากที่สุด
ทุกพื้นที่ให้มากที่สุดครับ
ครับ
ทั้งการขนส่งคนแล้วก็ขนส่งสินค้า
ครับ
เราต้องลดต้นทุนด้านโลจิสติกลงให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรื่องทางคู่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ก็ขณะนี้มีทั้งหมด 17 สายทางนะฮะที่เตรียมไว้ทั่วประเทศ
ครับ
ทั้งภายในประเทศเราแล้วก็ทั้งที่จะไปจ่อรองรับกับ AEC ประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
นี่เป็นแผนงานหลักแต่ว่าในระยะเริ่มต้นเนี่ยเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของคณะคสช.เราก็จะเริ่มที่ 5 เส้นทางสายหลักที่มีความจำเป็นก่อน
ครับ
ครับเหล่านี้เป็นต้นนี่คือเรื่องทางราง
นี่คือเรื่องหลักๆทางราง
ครับทางราง
ครับ
และสำหรับการขนส่งในกรุงเทพมหานครเนี่ยเพื่อจะแก้ปัญหาระบบการจราจร ในกรุงเทพกับปริมณฑลก็เช่นกันอันนี้ก็มีความจำเป็น ก็คือระบบรถไฟฟ้าสายสีต่างๆ10 สายเป็นต้นนี้นะครับ
อันนี้ก็ผลักดันเดินหน้าต่อไป
ก็ต้องผลักดันให้เดินหน้าต่อ
ครับ
ซึ่งขณะนี้ก็ให้บริการอยู่แล้วบางเส้นทาง
ครับ
และอีกหลายเส้นทางที่มีความจำเป็นจะต้องทำต่อก็จัดเฉพาะที่จำเป็นออกมาก่อน
ครับ
นะครับรวมถึงระบบรถเมล์ของขสมก.ที่จะต้องปรับเปลี่ยนใหม่อะไรใหม่อันนี้ก็ต้องผลักดันต่อไปว่าเพราะมันเป็นบริการของประชาชนครับ
ครับ นี่คือแผน ในระยะกลางระยะยาวสำหรับการลงทุนขนาดใหญ่แต่ว่าในระยะสั้นก็คือการยกเครื่องการให้บริการสาธารณะที่สามารถจะดำเนินการได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับก็คงจะรอเห็นผลที่เป็นรูปธรรมกันต่อไปนะครับ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณท่านปลัดกระทรวงคมนาคมมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับเมื่อได้ฟังคำให้สัมภาษณ์ของท่านปลัดกระทรวงคมนาคมแล้วก็คงจะสบายใจมากขึ้นสำหรับบริการรถสาธารณะในบ้านเราว่าจากนี้ไปพี่น้องคนไทยก็คงจะเดินทางถึงที่หมายได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็ได้รับความเป็นธรรมจากผู้ให้บริการและในขณะเดียวกันทางกระทรวงคมนาคมทางคสช.ก็เน้นย้ำให้ชัดเจนนะครับว่าการให้ความเป็นธรรมนั้นก็จะให้เกิดขึ้นกับทุกฝ่ายทั้งประชาชนแล้วก็ผู้ให้บริการผู้ประกอบการทุกภาคส่วนด้วยนั่นคือสิ่งที่เราน่าจะคาดหวังกันได้ว่าจะเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมในไม่นานนับจากนี้ไปหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้แล้วนะครับเราทุกคนขอลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ